ฮ่าฮ่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณเฮลกาไปยังสถานที่ท้าทายนะคะ อันนี้วันที่สามเนาะคุณ เราก็ยังคงเหมือนเดิม <laughs> ไม่ไม่คอนเซปต์เดิมคือได้ได้ดาวทองดาวเดียวนะคะ <laughs> ไม่ต้องมาถามถึงว่าดาวทองอีกดาวทองยังไงเนาะมันเอออันนี้ตัวนี้ไฮโดตุป้านะคะ ก็เออระหว่างท้าทาย ก็เจ้าไฮโดตุป้าเนี่ยจะดูดซับเจ้าฮาร์ปตุป้าทั้งหมดด้วย อือหือ เพื่อเพิ่มพลังและทำให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเราขัดจังหวะได้ด้วยการทำลายเจ้าฮาร์ปตุป้าฮาร์ปตุป้าทำลายยังไงใช้น้ำแข็งก็ได้นะคุณ หรือว่า เอ เป็นไฟฟ้าหรือว่าเป็นไฟก็ได้นะคะ แต่เราว่าตัวเนี้ย อ่า เออไฮเปอร์บูมอ่ะ โอเคที่สุดเลยคุณ รางวัลในการท้าทายก็เหมือนเดิมนะคะ คุณเก็บพยายามเก็บให้ได้ระดับอ่าโกหนึ่งดาวก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ถ้าไม่ถึงโกหนึ่งดาว silver หนึ่งดาวก็โอเคนะ ใช้แค่ระดับความยากธรรมดา เจ้าตัวนี้ไฮโดตุป้าคือแบบมันจะมันจะไม่ไม่วุ่นวายมากเท่าไหร่ มันก็อันเดียวกันหมดนี่ว่ารายละเอียดศัตรู <laughs> มันไม่ได้เพิ่ม buff อะไรทั้งนั้น คือถ้าคุณอ่าระดับความยากใช้เวลาท้าทายไม่เกินสองร้อยสิบวินาที ของเรามันเกินไหมเราเกินสามนาทีไหมคุณ โอ้โหเราเหมือนเราจะเกินสามนาทีตลอดไหม ไม่เกินนะคุณ มันไม่ใช่สามนาทีใช่ไหมสองร้อยสิบวินาที <laughs> ก็สามนาทีโดยประมาณนี้นะ ถูกแล้วคุณ มาเดี๋ยวเราเริ่มท้าทายนะคะ ก่อนอื่นเลยเฮลก้าเราขอคุยด้วยหน่อย พร้อมที่จะท้าทายขอคุยหาเจตจำนงของสายน้ำปรากมาสามารถปรากฏตัวในรูปแบบนี้ได้ด้วยอ๋อเขาหมายถึงอ่าเจ้าทูป้าเนี่ยเนาะที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เองน่าเหลือเชื่อจริงๆมันดูไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีจิตวิญญาณเลยแคทย่าน่ะเคยเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังว่ามีชาวประมงคนหนึ่งหลงรักปีศาจสายน้ำแต่ปีศาจนะไม่มีจิตวิญญาณชาวประมงก็เลยออกเดินทางเพื่อสละจิตวิญญาณของตัวเองแล้วแคทย่าน่ะเฮ้ยเมื่อก่อนคุณเขาก็เป็นนักผจญภัยที่เก่งกาจเหมือนกันนะเธอนะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ไปตามสถานที่ต่างๆมากมายแต่ต่อมาเพราะว่าบาดเจ็บและล้มป่วยก็เลยบอกลาการผจญภัยและลงหลักปักฐานอยู่ที่นาชาทาว เธอนะดูแลพวกเราเป็นอย่างดีมาโดยตลอดแล้วก่อนฉันนะออกเดินทางก็ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับฉันตั้งเยอะแยะเลยฉันนะนับถือเธอมากๆก็รู้สึกขอบคุณเธอมากด้วยแหละจริงสิถ้ามีโอกาสแล้วก็ลองชิมฝีมือของเธอให้ได้นะพี่แสดงว่าแคทย่าทำอาหารอร่อยสามารถเริ่มการท้าทายได้ที่เฮลกราได้เลยฮะคุณอย่าลืมว่าอ่าเออเราต้องมาดูหัวข้อวิจัยนะคะอันนี้อันแรกระหว่างท้าทายฮาร์ปทูป้าจะปรากฏสามตัวนะคะอันนี้เออฮาร์ปทูป้าจะทำลายโดยการโจมตีและปฏิกิริยาธาตุได้ยากขึ้นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น <laughs> ไม่เอาหรอก <laughs> เอ อันนี้ถ้าเขาเขาตัวไฮโดรตูป้าเข้าสู่สถานะชาร์จพลังงานและเตรียมปล่อยกระแสทำลายล้างคือกระแสทำลายล้างเนี้ยจะทำให้ตัวละครทั้งหมดเข้าสู่สถานะไม่สามารถต่อสู้ได้ ซึ่งมันเจ้าเจ้าตัวบอสเนี่ยจะทำการฟื้นพลังงานธาตุและจิตวิญญาณต่อสู้ของตัวละครในทีม จะกางโล่ด้วยนะ และ reset ช่วงเวลา cooldown ของ skill ธาตุและท่าไม้ตาย แต่ถ้าโล่นี้ถูกทำลายชาร์จพลังงานของกระแสทำลายล้างก็จะถูกขัดจังหวะ เนาะคุณ อันนี้เป็นโอกาสที่คุณสามารถขัดจังหวะมันได้นะคะ แต่เราเอาอันนี้ก็ได้นะคุณ เออคือไฮโดรตูป้าฮับตูป้าปรากฏจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นสามตัว แนะนำว่าใช้เป็นคุณเคยะมาไถไปเลยค่ะ <laughs> ไถไปเลยทีเดียว แล้วก็ เออ เออเอาพลังโจมตีเพิ่มขึ้นไฮโดรตูป้าไม่ เออเออ ค่อนข้างหลบได้ง่ายนะคุณถ้าเทียบกับบอสตัวอื่นสำหรับเรานะ ทีนี้ ในตี้เราแนะนำเคยะคนหนึ่งนะคะ แล้วที่เหลือก็ก็แนะนำว่า แนะนำว่าเอาเป็น <laughs> ไฮเปอร์บูมไปเลยจ้า แต่ไฮเปอร์บูมนี้จะใส่ใส่น้ำไปก็ได้หรือคุณจะไม่ใส่ก็ได้ ยังไงมันก็ติดอยู่แล้ว เอาคุณเสมียนมาแล้วก็ เอ ขอตัวฮิวมาเพิ่มอีก ไม่ใช่ตัวฮิวนี่หว่าตัวนี้ ผิดคน <laughs> ชิโนบุ ขอโทษขอโทษ เอาชิโนบุมานะคะ คือถ้ากลัวว่าคือยังไงก็เขาศัตรูมันติดธาตุน้ำอยู่แล้วคุณ ไม่มีปัญหาสำหรับไฮเปอร์บูมเนาะ แล้วก็เอาเราเอาเคยะมาในการละลายธาตุนิดนึงนะคะ ละลายธาตุคือจัดการไฮโดรตุป้านั่นแหละคุณ เคยะอย่าลืมเปลี่ยนดาบ ขอเปลี่ยนดาบหน่อยได้ไหม เคยะเนี่ย <laughs> เคยะเนี่ยอยู่ใต้การปกป้องของโลกอัตราคริโอ้โหเคยะขอเปลี่ยนดาบนิดนึง เราเอ่ออืมจีนดันโจเรายืมก่อนได้ไหมหรือจริงๆอันนี้ละกัน อ่ะ เป็นดาบท่อแป๊บยืมน้องลินเน็ตมาก่อนแป๊บนึง โอเคไป อ้าว อ๋อ เราต้องเริ่มตรงนี้ โอ้โห ชิโนบุ แป๊บนึงนะ <laughs> ชิโนบุ ชิโนบุควร eating อะไร something สักอย่างก่อนคุณ เสร็จแล้วก็ถ้าคุณ อ่า เออ สามารถแบบว่าใส่โจมตี โจมตีเพิ่มความเสียหายไหมอ่า เพิ่ม เพิ่มความเสียหายไฟฟ้า อ่า เพิ่ม ลด ลดธาตุน้ำ อ่า ต้านน้ำ ลดจ้ะ เสร็จแล้วก็เราต้อง ต้องมีอะไรนะ นี่นี่นี่ใส่อาหารเพิ่ม เพิ่มโจมตี เพิ่มพลังโจมตี แล้วเพิ่มอัตราคริมาเพิ่ม <laughs> เพิ่มอัตราคริให้ และความแรงคริเพิ่ม ยืนยัน ยืนยันใช้ฮะ ตัวนี้มีอยู่แล้วไม่เป็นไร ที่เหลือไม่ต้องมั้งคุณ อ่ะ ลดการวิ่งหน่อยนึงแล้วกัน อ่ะ ใส่มาให้หมดเลยค่ะ อันนี้มันอะไร อ๋อ อันนี้โอเค มีอะไรใส่ได้คุณก็ใส่มาเถอะนะ นี่แน่ แปะมาก่อนหนึ่ง แล้วก็ เอาเมื่อกี้เราไม่หลบเลยเหรอ <laughs> แปะมาก่อนคุณ นี่แน่ อันนี้ โอ้โห มัน มันทำลายยากจริงด้วย อันนี้แปะมา เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราให้น้องนากลางบ้านนิดนึงนะคะ อือหือ ลงนี้ก่อนเลยคุณ เขากำลังจะตีหัวเราแล้ว นี่แน่ โอ้โห ไม่ได้ อย่า อย่าเอาชิโนบุไป ได้โปรดเลยนะ มันมีตัวฮิวตัวเดียว แป๊บหนึ่ง ชิโนบุ <laughs> ชิโนบุยังไม่พร้อมคุณ นี่แน่ ชิโนบุมาลงให้หน่อย โอ้โห คุณพระ เคยะช่วยเราหน่อยอันเนี้ย ขออันนึง <laughs> ขอตัวเดียว <laughs> ขอตัวเดียวเจ้าโอ้โห น้องนา น้องนาขีดไปแล้วคุณ อือเรียบร้อยพอดีค่ะ <laughs> ชิโนบุ อันนี้ได้สองดาวทอง เพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำเนาะ แล้วก็ไฮเปอร์บูมมันจัดการได้ค่อนข้างง่าย คือเขาติดธาตุตลอดเวลาด้วยคุณ คือถ้าเกิดว่าตัวที่ไม่ติดธาตุอ่ะ มันจะเศร้าๆหน่อยคุณก็เห็นเนาะ เราไม่ต้องเลือกด่านอะไรแล้วดูดีๆก็เก็บรางวัลได้หมดครบถ้วน <laughs> อุ้ยดีใจจังเลยอ่ะ ได้แค่ห้องเดียวเหรอคุณ ตัวนี้จริงๆเขาก็ติดธาตุนะ แต่ว่าอ่าเป็นธาตุไฟ เราต้องเอาตัวธาตุน้ำคือสองตัวเนี้ยเราค่อนข้างสบายๆ ตัวเนี้ยเรางงมาก <laughs> จริงๆเราต้องใช้นาเวียไปยิงใช่ไหมคุณ แต่อ่า เอ มีการทำลายเครื่องสะท้อนเสียงด้วย แต่ว่ามันไม่ค่อยติดตั้งเครื่องสะท้อนเสียงเลยอ่ะเจ้าตัวเนี้ย กลายเป็นว่าตี้นี้ อ๋อ เราใส่ของยัดไปซะเยอะเลยคุณ แล้วเมื่อกี้ใครขีดไปบ้าง <laughs> ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ เดี๋ยวต้องทำอาหาร ไม่ต้องทำแล้วมั้งคุณ อือหือ ขีดกันไปแบบเยอะอ่ะ ถามว่าเป็นตัวอื่นได้ไหมเนาะ เอาเป็นว่าถ้าตัวอื่นที่เป็นไฮเปอร์บูมแบบเล็กๆเนาะ เราใช้เป็นคอเล่ก็ได้นะคะ ในการแปะธาตุ แปะไม้ มีคอเล่มีน้องเหย่าเหย่านี่ค่อนข้างโอเค คุณใครมีน้องเหย่าเหย่าก็ใส่ไปเลยเนาะ แล้วก็ชิโนบุนะคะ อ่า ถ้าชิโนบุเป็นชำนาญธาตุนะคะ หรือฟิเชลก็ได้ แต่ฟิเชลจะไฟฟ้าไม่ถี่เท่าคุณชิโนบุเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือชิโนบุคือเขาฮิวตัวเองได้ มีสองคนนี้ไปนะคะ แล้วถ้า อ่า เออ เมื่อกี้เราใส่เป็น เป็นไม้ชำนาญธาตุคือใส่สองไม้มันได้ชำนาญธาตุบวกเพิ่มเนาะ แต่ทีนี้ถามว่าคาเวได้ไหมคาเวก็โอเค แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอ่า คือคาเวเรามีปัญหาฟื้นพลังงาน แล้วก็ คาเวเขาค่อนข้างบางนิดนึงนะคุณเขาก็บางพอๆกับคุณเสมียนนั่นแหละ <laughs> แล้วเขาโจมตีช้านิดนึงด้วยคุณแนะนำว่าเป็นเหย่าๆแล้วก็อ่าให้น้องกระต่ายเขายิงยิงยิงมีไม้อีกตัวหนึ่งก็คือคิราระเนาะคุณสำหรับทีมเนี้ยก็ก็เออเราว่าเนื่องจากไฮเปอร์บูมมันมีตัวเลือกให้มากกว่านิดนึง นิดนึงจริงๆ ใครเอาเซตอสไปก็ได้นะคะแต่ต้องเป็นไม้จะแปะไม้จากนอกสนามจะเอาน้องเหยาไปยืนตีมันไม่ได้เนาะทีนี้อาสล็อตมันก็เลยหายไปสล็อตหนึ่งก็เลยช่วยได้เยอะเลยได้เอาคุณเคยะไปใส่นะคะ
お前もサボることがあるんだ。
<laughs> คือเราใช้ไม้เมื่อกี้ก็เห็นเนาะคุณเจ้าฮาร์ปตูป้าเจ้าตัวเล็กอะใช้ธาตุไม้ก็โจมตีเขาได้เช่นกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้มีเท่านี้เย่ๆได้สองดาวท้องเลยเย่ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะ แล้วไว้เจอกันนะคะในคลิปถัดไป มันอันนี้มันจะรออีกหนึ่งวันเนาะคุณสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ